โอ้ ผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย
คน คนหน่อยนะลูก
ได้เลยครับสบายมากครับ
คน
<laughs> สบายมากสบายมาก
อ่ะ
ครับผม
โอเคสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเจเลอร์ครับผมเจเลอร์ฮะ
ตอนนี้เรียกว่าวันนี้มาเปิดตัว
ครับ
เพลงใหม่ใช่ไหม
อัลบั้มใหม่เลย
อุ้ยทำเป็นอัลบั้มเลยเหรอ
ใช่เพราะว่า หนึ่งเพลงมันน้อยเกินไปผมว่าเรามาทั้งที
ไม่สมศักดิ์ศรี
มันมาทั้งกลับมาทั้งทีมันก็ต้องมาแบบหลายๆเพลงหน่อยเป็นอัลบั้มเต็มไปเลยใช่เป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของเจลเองนะครับผมครั้งนี้ครับผม
ชื่ออัลบั้มอะไรคะ
ชื่ออัลบั้มว่า Black Rose ครับผม
ทำไมชื่อ
ก็ จริงๆอ่ะตอนที่ผมคิดอัลบั้มเนี้ยมันไม่ค่อยแบบมีอะไรมากเท่าไหร่ตอนนั้นผมดูหนังเรื่องนึงเป็นหนังเศร้ามากๆแล้วมันเขาไปหยิบกุหลาบอะไรนะดอกกุหลาบขึ้นมาแล้วทีนี้เขาเหมือนแบบว่ามองดอกกุหลาบสักแป๊บนึงแล้วก็แบบว่าคิดอะไรสักอย่างแล้วผมก็ระหว่างดูอยู่ผมก็นั่งกำลังจะลงใน X ว่าผมจะทำอัลบั้มชื่ออะไรดี ผมก็เลยคิดว่า Rose ไว้ก่อนตอนแรก Rose บางทีก็แบบ Rose Mary Rose อะไรต่างๆว่าไปอะไรอย่างนี้แล้วอยู่ดีก็นึกคำ ขึ้นมาได้คำหนึ่งเป็นสีที่ชอบเป็นดอกกุหลาบที่ชอบก็คือดอกไม้สีดำดอกกุหลาบสีดำผมก็เลยตั้งชื่อว่า Black Rose ใช่แล้วก็เพลงในอัลบั้มเนี่ยก็จะดึงความหมายของคำว่า Black Rose เนี่ยดึงความหมายของดอกกุหลาบสีดำออกมาแต่ละแนวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความอ่อนแอ ความ bad boy หรือว่าความน่ากลัวความอันตรายต่างๆก็จะดึงออกมาในเพลงต่างๆหมดเลยใช่
ทำไมเจถึงบอกว่า Black Rose มันมีความเอางี้ Black Rose มันมีความหมายกับเจว่าอะไรก่อน
ครับ สำหรับผมคำว่า Black Rose มันคือมันเป็นการเขาเรียกว่า แข็งนอกอ่อนในมากกว่าแบบว่าภายนอกมันอาจจะดูแบบว่าอันตรายมันอาจจะดูแบบเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมันคือสีดำอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งดอกกุหลาบมีหนามอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วข้างในมันก็คือปกติทั่วไปมันก็คือดอกไม้ดอกหนึ่งใช่บางทีดอกกุหลาบสีดำเนี่ยมันอาจจะเป็นดอกไม้ที่ เขาเรียกดอกไม้ที่มันพิการอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เซลล์ของมันอะเซลล์มันไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยใช่ผม
มันไม่สมบูรณ์ เราก็เลยแต่ตอนนั้นคือสิ่งที่คิดไว้ก็คือดีคำว่า Rose แล้วแหละแล้วก็คือ
มีคำว่า Rose ละ
Black ค่อยมา
Black ค่อยมาทีหลังเป็นสีที่ชอบด้วย
แล้ว
ใช่ครับผม
ก็แปลว่าถ้าดูอย่างเงี้ยมันดูหมดแหละอัลบั้มเนี้ย
อัลบั้มนี้มีครบทุกแนวเลยไม่ว่าจะเป็นเท่ เซ็กซี่แล้วก็มีเศร้าแล้วก็ซนๆด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็จะเป็นเพลงแบบ
เดี๋ยวนะฉันนึกไม่ออกเลยว่าคำว่า Black Rose มันจะโซนยังไงวะ
มันมี คือในความซนของมันจะเป็นความซนที่แบบว่าซนที่มีความ bad boy ของมัน มีความ bad boy มีความ Black Rose ของมันอยู่ใช่อย่างดุดันมันก็ตามอยู่แล้ว Black Rose อะไรเงี้ยส่วนความเซ็กซี่มันก็ เวลาเราเห็นดอกกุหลาบสีดำอะไรเงี้ยมันก็เซ็กซี่ได้อะไรได้ใช่เราก็ดึงความหมายของมันมาแต่งเป็นเพลงหมดเลย
เดี๋ยวนะอัลบั้ม
มีทั้งหมด4เพลงหลักครับผมแล้วก็1 Special Song เป็นเพลง Special Track เกือบหลุดพูดแล้วเมื่อกี้นะ <laughs> เกือบหลุดพูดแล้วนะครับผมก็จะมี5เพลงนะครับผมทั้งหมดในอัลบั้มนี้ใช่
แต่ละสไตล์เลยเพราะเมื่อกี้แบบหลายสไตล์มาก
หลายสไตล์เลยแต่ละเพลงเนี่ยคนละสไตล์หมดเลยใช่
อ่ะงั้นเล่าก่อนว่าการทำงานของอัลบั้มเนี้ยมันเริ่มจากอะไร
ครับ ครับ การทำงานของอัลบั้มนี้เริ่มจากผมรู้สึกว่าผมว่างเกินไป อันนี้จริงๆเรื่องจริงผมรู้สึกผมว่างเกินไปแล้วผมแบบอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยผมก็เลย ทำการไปเรียกว่าไป subscribe เป็นโปรแกรมทำเพลงเป็นโปรแกรมทำ beat ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยไปทำมาไป subscribe เสร็จปุ๊บผมก็เลยแบบเอ๊ะ เล่นดนตรีไม่เป็นนี่หว่า <laughs> ทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยผมก็เลยลองนั่งงมนั่งอะไรไปอย่างเงี้ยใช่สุดท้ายแล้วก็ได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนๆรอบๆตัวมาช่วยกันทำในอัลบั้มนี้เหมือนกันใช่
เดี๋ยวนะคือเล่นดนตรีไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเล่นดนตรีไม่เป็น
แล้วก็คือว่างก็เลยไปโหลดโปรแกรม
ว่าง ใช่ครับผมแล้วก็อาศัยความที่เราฟังเพลงเยอะเราชอบ beat แบบนี้เราชอบเสียงเครื่องดนตรีแบบนี้แล้วก็มาใส่มาใส่มาใส่ใช่เอาความชอบของเรามาใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำตามที่เพื่อนสอนว่าแบบว่าต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะใช่ครับผมเพราะฉะนั้นอัลบั้มเนี้ยก็จะมาจากผมเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในภาคของดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงรวมถึงการ arrange ต่างๆด้วยภาพรวมของอัลบั้มนี้ก็มาจากผมหมดเลย
แต่คำว่าบอกว่าเราว่างเกินไปมันไอ้คำว่าว่างเกินไปเนี่ยมันเริ่มตอนไหน
มันเริ่มจาก
เมื่อ
ตอนที่ผมไม่มีงานนี่แหละ
ไม่หมายถึงว่าช่วงเวลา
อ๋อช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่ คือ ช่วงเวลาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านี้แล้วกันที่มันไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ มีงานให้ทำมากเท่าไหร่ใช่วันๆก็จะมีแต่เลี้ยงแมวอยู่บ้าน เรียนแล้วก็กลับบ้านกินข้าวซึ่งชีวิตมันค่อนข้างจะวนลูปมากเกินไปแล้วแบบก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ทำงานเยอะมาตลอดผมเลยแบบชินกับการที่เราต้องขยับร่างกายใช้ความคิดใช้สมองตลอดเลยอะไรเงี้ย
ก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ นานแค่ไหนถึงคิดว่าเฮ้ยมันพอมันต้องพอแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ครับ โอ้ยจริงๆประมาณ2-3 ชั่วโมงผมรู้สึกเบื่อแล้วใช่
โอเค
จริงๆผมว่าถ้าสมมติผมอยู่ห้องนะ1 ถึง 2 ชั่วโมงปุ๊บมาละตักอึแมวบ้างล้างจานนู่นนี่ผ้าปุ๊บ เหลืออยู่ตัวเดียวก็ต้องซักอะไรเงี้ยอืม
คือเป็นพวกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับผมอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้เลยดีอย่างตอนนี้ผมมือสั่นไปหมดละ เกรงเกรงอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่ๆเยอะขนาดนี้นานมากแล้ว
ก็แสดงว่าเราไม่ได้แบบติดโซเชียลไม่ได้เสพโซเชียลเลยต้องหาอะไรทำแบบให้ active ตลอดเวลา
ก็ดูโซเชียลตลอดละกันดูโซเชียลตลอดแต่ว่ามีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ทำงานเนี้ยครับทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยก็ แทบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมากเท่าไหร่ละกันใช่เพราะเราเอาหัวเอาความคิดทุกอย่างมาลงกับคอนนี้หมดเลยใช่เอาเวลามาให้กับตรงนี้หมดเลย ใช่ครับผม
เริ่มต้นการทำอัลบั้มเนี้ยเมื่อย้อนกลับไปกี่เดือนกี่ปี
อัลบั้มนี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมฮะระยะเวลาก็ประมาณ 3 เดือน
เดี๋ยวนะมีนาคมปีนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะนี่เดือนอะไรอ่ะ
เออ
มิถุนา
เดือนหกก็3 เดือนเลยนะเจล
ประมาณ 3 เดือน
ใช่ครับเอาจริงๆมันก็สำหรับผมมันก็ถือว่านานนะเพราะว่าเราทำทุกวันเนี่ย
3 เดือนกับ5เพลงเลยนะ
โอ้
ใช่คือ บอกไงดีอ่ะ มัน อะไรที่ใช่มันจะชอบมาในเวลาที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่คือบางทีผมนอนอยู่ผมอยู่ดีๆคิดขึ้นมาได้ผมก็ลุกขึ้นมาทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ mood เพลงมันค่อนข้างถ้าเมื่อกี้บอก mood มันแบบหลาย
อืมอืม
ครับ
อารมณ์แบบหลายอย่างมาก
ครับ
5เพลงมันมายังไงคะ
แต่ละเพลงก็จะมาจากสิ่งต่างๆที่ผมเจอนี่แหละอย่างเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Black Rose อ่ะเพลงหนึ่งมีชื่อเพลงว่า Black Rose เป็นชื่อตามอัลบั้มเลยใช่ครับผมเพลงนี้ก็จะมาจาก คำพูดต่างๆที่คนต่างๆเขาพูดถึงตัวเรา
อืม
ใช่แล้วก็ตีออกมาเป็นเพลงนี้อย่างเพลง ซีโมซีโมจะเป็นเพลงเศร้าๆช้าๆก็จะมาจากชีวิตช่วงหนึ่งของเราเหมือนกันที่เราต้องเจอกับอะไรที่ค่อนข้างเศร้าละกันในเรื่องของทั้งความรักแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็อย่างเพลง อะไรอีกอะ จะหมดอัลบั้มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเป็นเพลงในเพลงในอัลบั้มนี้เป็นเพลงไทยหมดเลยปะหรือเป็น
ครับ เป็นภาษาไทยมีภาษาไทยแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า
ภาษาอังกฤษครับผมช่วงนี้อยาก speak English ครับผมใช่เลย worldwide ไง worldwide อยากขาย
แต่เจลเลือกที่จะ ปล่อยเป็นอัลบั้มออกมาเลย
ใช่ครับผมเพราะ
ไม่ได้แบบรอว่าโอเคทำหนึ่งซิงเกิลให้ทำงานไปก่อน
ครับ ครับผมสำหรับผมผมแค่รู้สึกว่าเหมือนพอทำมาแล้วปุ๊บเราอยากให้ทุกคนได้ช็อปมากกว่าแบบว่าบางคนชอบแนวนี้บางคนชอบแนวนี้อะไรเงี้ยอยากทำออกมาทีเดียวให้คนเขารู้เลยว่าจริงๆตัวตนของเราสามารถทำได้หลายแนวสามารถทำได้หลายแบบอยู่ที่ว่าคุณจะชอบเราในแบบไหนอะไรเงี้ยในอนาคตก็คงอาจจะทำออกมาทีละซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลละครับ
ซึ่งมันก็เสี่ยงนะการที่เราอยู่เราคือโยนอัลบั้มมันหมายถึงว่าโอเคมันเป็นตัวตนเราทั้งหมดแหละแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวตนตลาดในตอนนี้
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ ครับผมก็สำหรับผมผมไม่ค่อยคิดมากกับเรื่องความเสี่ยงนี้เท่าไหร่มันแน่นอนมันเสี่ยงครับผมแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นในช่วงเวลาที่เราทำมันในช่วงเวลาที่เราทำอัลบั้มนี้ขึ้นมามันเกิดจากความชอบมันเกิดจากความที่เราอยากทำมันจริงๆการที่จะปล่อยออกมาผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียดาย
อืม
ที่จะไม่มีคนฟังหรือเสียดายที่จะไม่มีคนดู MV เราอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยใช่แค่รู้สึกว่าเราอยากทำออกมาให้หลายๆคนที่เขาเฝ้ารอผลงานเราในช่วงที่เราหายไปนานอะไรเงี้ย ได้กลับมาเห็นเราในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่วันนี้เรายังทำสิ่งนั้นอยู่ ในเรื่องของการร้องการเต้น
เพลงนี้เจลทำเองหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับผม
ลงทุนเองปะ
อ่ะ ลงทุนเองทุกอย่างครับ เว้ยแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าอย่างน้อยๆเราประหยัดค่าทำเพลงอ่ะ <laughs> ใช่ครับผม
เขาทำเอง
เราทำเองแต่มันผมก็ไม่กล้ารับประกันว่ามันจะดีมากขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละ มันก็โยกหัวอยู่อย่างนี้เลย
ไม่พอปล่อยอัลบั้มเลยอ่ะมันจะเป็นเรื่องห่วงเรื่องยอดวิวของแต่ละ
ครับ
อืม
เพลงไหมอ่ะ
ครับ สำหรับผมผมไม่ห่วงมากเท่าไหร่เอาจริงมีคนฟังหนึ่งคนสองคนหรือ10คนผมก็โอเคแล้วผมดีใจแล้วอย่างน้อยๆมีคนกดผ่านเข้ามาฟังในเพลงผมผมก็ดีใจแล้วครับใช่คืออย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มนี้ออกมาผมก็ทำเพลงหนึ่งออกมาแล้วเป็นเพลงชื่อเพลงว่า CMN Call My Name เพลงนั้นก็ แค่รู้สึกว่าอยากทำยอดวิวก็ไม่ได้สูงมากอะไรแต่ก็มีหลายๆคนร้องได้ผมก็ดีใจแล้วการที่ผมได้ทำเพลงออกมาแล้ว มีแค่จำนวนหนึ่งที่เขาร้องเพลงผมได้ผมก็ดีใจแล้วครับ
รู้สึกความเป็นแบบ artist ของเราแบบเหมือนหลายๆคนที่ไม่มีความเป็น
ครับ
artist ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องยอดวิวเพลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนทำเพื่ออยากให้แบบให้คนฟัง
ครับครับผม ครับ
สำหรับเรา
ผมก็ยังไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็น artist ที่แบบ artist ขนาดนั้นได้นะครับผมเพราะว่า มันก็ยังห่วงยอดวิวอยู่บ้างอ่ะแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าในช่วงเวลาที่ผมทำอัลบั้มนี้ช่วงเวลาที่ผมเขียนเพลงนี้ลงไปมันเป็นช่วงเวลาที่ผมอยากให้ใครหลายๆคนได้ฟัง อยากให้ใครหลายๆคนได้รับรู้ว่าณตอนที่ผมแต่งเพลงนั้นอ่ะผมรู้สึกยังไงแค่นั้นเลย ใช่ครับผม
มันไม่ได้เป็นถ้าเพลงเนี้ยมันโอเคมันเป็นตัวตนเจลทั้งหมดแต่คนอื่นเขาจะสัมผัสได้ใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับว่าคนเราฟังเพลงก็อาจจะต้องอินกับเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สัมผัสได้ ครับ ครับผมบอกเลยว่าในทั้ง5เพลงที่ผมได้ทำไปก็อิงมาจากหลายคนเหมือนกัน <laughs> หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจเพลงของมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะมีภาษาอังกฤษเยอะไปด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันมีเรื่องของ
อืม
pronoun ที่ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็อาจจะทำให้อินบ้างไม่อินบ้าง
เชื่อว่ามันจะอินคือ
ใช่แต่ว่าผมพยายามทำให้ vibe ของเพลงทำให้ mood ของเพลงให้เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด
อ๋อ
ใช่ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่เราบอกคือว่าเพลงมันหลายแนวและมาจากประสบการณ์ของคนของเรา
ครับ ครับผม
มีเพลงเศร้า
ครับ
มีเพลงสุข
ครับ
อยู่ปนกัน
ครับ
แต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือ
สมองแตกครับ <laughs> เรียกว่าช่วงเวลาที่แบบ
เรียกว่าเหรอ
มันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นละกันมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็แต่ว่าในช่วงเวลาที่มันไม่ดีมันก็มีเรื่องดีๆขึ้นมาใช่ในช่วงเวลาที่มันกำลังจะดีมันก็ดันมีเรื่องอะไรเข้ามาขัดอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า
เมื่อกี้มีเพลงก็คือแบบโลที่เจลบอกว่าเป็นเพลงที่มาจากสิ่งที่ทุกคนพูดถึงเรา
Black Rose ครับ พูดถึง ใช่ครับผม
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเนื้อหาของเพลงมันประมาณไหน
เนื้อหาของเพลงเอาโดยรวมแล้วกันนะครับผมเขียนไปประมาณว่า เปรียบตัวเองเป็นดอกกุหลาบ Black Rose แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ฟังเราอยู่ แค่อยากจะบอกเขาว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นคนอันตรายขนาดนั้น ไม่รู้ว่าใครพูดถึงเราแบบไหนแต่จริงๆแล้วอ่ะข้างในเราก็เป็นคนปกติเหมือนคุณนี่แหละเราเป็นคนอบอุ่นนะเราแค่อยากดูแลคุณให้ดีที่สุดเราแค่อยาก take care คุณเราแค่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตในทุกๆวันแค่นั้นเองใช่ครับผมซึ่งมันก็มีอยู่ท่อนหนึ่งที่มันจะร้องว่า ผมจำเนื้อเพลงไม่ได้ด้วยซ้ำ
ตัวเองจริงปะเนี่ย ไอ้ที่จะสัมภาษณ์มา10 กว่านาทีเพลงอะไรจริงเนี่ย
นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนั้นที่แบบว่าคือหลายๆคนชอบบอกว่าผมดูแบดผมดูแบบว่าผมดูแบบ ดูไม่ดีอ่ะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาเป็น ในการแต่งเพลงครั้งนี้ใช่เพลงนี้
แปลว่าจริงๆก็รับสารมาบ้างว่าแบบคนพูดถึงเรายังไง
โอ้ ผมส่องโซเชียลตลอดแหละ
เราไม่หน่อยเหรอเวลาส่องแล้วแบบ
ใช่ ไม่น้อยผมไม่น้อยมีน้อยมีน้อยแล้วกันไม่กล้าบอกว่าไม่น้อย <laughs> มีน้อยบ้างมีน้อยบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็คือคนอื่นเห็นเราไง ใช่แต่ละคนเห็นเราไม่เหมือนกันสายตาแต่ละคนมุมมองแต่ละคนบางคนอยู่ตรงข้างๆเขาก็จะเห็นเรามุมนี้อยู่ตรงๆก็จะเห็นเรามุมนี้แต่ละคนมุมมองไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่จริงๆเราอยู่ตรงนี้มาแบบก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะเรา
ครับ
กับตรงนี้กับความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะให้คนรู้จักเรามากขึ้นในความเป็นเรา
ครับ ครับ
กับอัลบั้มนี้
ก็หวังว่าหลายๆคนจะได้เห็นผมในอีกเวอร์ชันที่ตอนเป็น last one หรือตอนเป็นอะไรก่อนอันนี้ที่ผมไม่เคยได้ทำผมไม่ได้ งัดความสามารถตัวเองออกมาได้เต็มที่ขนาดนั้นด้วยหลายๆอย่างในครั้งนี้ผมบอกเลยว่าอัลบั้มนี้มันทุกคนจะได้เห็น skill ทุกอย่างของผมที่ผมจะถ่ายทอดมาทุกคนได้เห็นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทั้งการเต้นร้องหรือว่าแรปนั่นเอง
ถ้าคน
เจอกัน
ฟังอัลบั้มเนี้ย
ครับ
จะรู้จักเจลตรงไหน ที่เราสื่อจะสื่อออกไป
อยากให้เขาแบบ
ไม่ตลกละกัน <laughs> คือทุกคนชอบมองว่าเจเป็นคนตลกอ่ะเข้าใจปะใช่จริงๆผมก็เป็นคนตลกนั่นแหละแต่ว่าคือแบบว่า <laughs> ไม่หมายถึงว่าแบบเวลาเราขึ้นเวทีอะไรต่างๆเราก็จะมีมุมที่แบบว่าเราขี้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าในอัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มที่ทุกคนจะได้เห็นความหล่อความเท่อะไรกันคือผมไม่กล้าพูดเขาเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะเข้าใจปะ เอาเป็นว่ามันจะได้เห็นในมุมนึงที่ผมรู้สึกว่าผมอ่ะอยากคนให้ คนดูคนฟังเพลงอ่ะได้เห็นผมหล่อบ้างได้เห็นผมเท่บ้างได้เห็นผมดุดันบ้างอะไรเงี้ย
ก็มีหลายคนเขาบอกว่าก็ดูก็หล่อ
ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ทุกวันนี้เดินนี่แค่เดินผ่านเนี่ยตอนที่ผมเดินมาทุกคนก็มีหลายคนขำอยู่นะเอาจริงๆนะ เขาเห็นหน้าผมเขาก็ขำกันแล้ว
จริงเหรอ
จริง เราเป็นคน
แต่ในมุมที่เราสื่อนอกจากความหล่อความเท่
ครับ
เบื้องต้นแต่เขาว่ามุมลึกๆมันคือเรื่องอะไรอะที่เราอยากให้เพราะว่าอย่างที่เจลบอกว่าคนอาจจะมองว่าเจล
ครับ
bad boy
ครับ
ในอันนี้จะเห็นได้เห็นไหมว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นยังไง
ได้เห็นแน่นอนได้เห็นทุกเพลงเลยเอาจริงแต่เพลงแรกเลยเดี๋ยวใครดูนะเริ่มคอนปุ๊บทุกคนได้เห็นเลยว่าผมเป็นยังไง
อยากให้เขาเปิดใจรับเราในด้านไหนที่ทำอัลบั้มอยากให้เขาเปิดใจรับ
อยากให้เขาเปิดใจรับเราในด้านของความหล่อ
ก็เป็นโย
เป็นเจลในเวอร์ชันที่ไม่ติดตลกอ่ะเข้าใจปะหล่อเท่
หล่อเท่
เอาตอนนี้ก่อน
แล้ว เออ
อะไร
เอาตอนนี้ก่อน
เอาหล่อเท่ไหนไหนเท่หล่อเท่หล่อเท่
เนี่ยเอาตอนนี้ก่อน
มันทำไม่ได้เหรอเอาไปนว่าอยากให้เขายอมรับในความสามารถของเราจริงๆแล้วกันคือ ตอนก่อนอันนี้ผมไม่ค่อยได้เต้นเยอะเท่าไหร่ผม ด้วย choreograph ท่าต่างๆด้วยมั้งด้วยpotential ต่างๆที่มันไม่สามารถทำอะไรที่ผมอยากทำได้นะครับผมครั้งนี้ผม ได้ทำเองหมดเลยผมก็อยากทำ ทุกอย่างเลยแล้วกันอยากใส่อะไรผมใส่เต็มที่เลยในอัลบั้มนี้ครับผม
ก็คือจะได้เห็นในมุมที่ว่าอ่ะเราเป็นศิลปินมากขึ้น
ใช่ครับ
ได้แสดง มี perform การเต้นการอะไรมากขึ้น
ใช่ ใช่ นั่นแหละทุกคนจะได้เห็นผมยืนอยู่คนเดียวได้อย่างภาคภูมิใจแล้วครับผมใช่ นี่แหละที่พี่ๆเขาอยากได้คำตอบแค่นี้แหละ
ไม่บอกใคร
<laughs>
อ่ะก็คือเพลงนี้คือเป็นอัลบั้มเป็นดาวน์โหลดหรือว่ายังไง
อ่า เป็นฟังทางสตรีมมิ่งได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมครับผมก็ MV จะปล่อยในวันนี้ครับผมที่ 22 นี้ตอน 2 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ สามารถฟังได้ในทุกสตรีมมิ่งในวันที่ 26 ครับผม
เดี๋ยวนะ MV 5 คนเหรอหรือว่า MV แค่เพลง
MV แค่เพลง
วันเนี้
วันนี้ครับ
ที่จะได้ดูคือ MV
เป็น MV หนึ่งเพลงครับผมของเพลงชื่อว่า Preview หนึ่งในอัลบั้มใช่
ก็คือ2 ทุ่มที่ไหนยังไงคะ
สามารถดูได้ทาง YouTube นะครับผม Geler Official นะครับผมแล้วก็วันที่ 26 นะครับผมอย่าลืมไปฟัง ทุกเพลงในอัลบั้มเราเลยใช่ครับผมได้ทุกสตรีมมิ่งเลยใช่วันที่ 26 ก็ทุกคนจะได้ฟังทุกเพลงในอัลบั้มเลย
กว่าจะมาถึงวันเนี้ย
ครับ
ผ่านมาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้านับตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นก่อนเข้าประกวดแล้วจนมาเป็นรับวันจนมาถึงวันเนี้ย
ใช่ ครับ ครับ
เยอะมาก
ใช่ครับผมสงกรานต์ปีหนึ่งผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้ว ลอยกระทงเราก็ผ่านมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ สงกรานต์อีกรอบมันก็คงจะผ่านไปธรรมดาไม่ได้มันก็คงมีผมโชว์อยู่ในสักงานหนึ่งแหละมันก็ต้องมีบ้างแหละนะมันต้องมีบ้างแหละมันก็เหนื่อยนะครับผมมันก็เหนื่อยแหละมันมีช่วงเวลาที่มันเหนื่อยมากๆในระหว่างการเดินทางของเราตั้งแต่ก่อนประกวดอ่ะ จริงๆประกวดเสร็จมาปุ๊บก็ยังเหนื่อยอยู่เหนื่อยกับเพื่อนๆ
ต้องเอ่ยชื่อเหรอ
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อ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 นั่นแหละก็ แต่ว่ามีความสุขตลอดเลยถ้าให้ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรผมก็คงไม่แก้ไขอะไรผมก็คงจะทำตามแบบเดิมที่ผมทำมา ถ้าไม่มีรายการในวันนั้นไม่มี LAZ1 ไม่มีโปรเจกต์มันหรือไม่มีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นก่อนอันนี้มันก็คงไม่เป็นผมที่สามารถแข็งแรงและยืนตรงนี้ได้คนเดียวในวันนี้ครับผมคิดว่านะ
แต่มันเหนื่อยแต่มันดูเหมือนเจลก็ไม่ได้ท้อ
ท้อแหละ <laughs> ท้อแหละแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่อยากเอาพลังลบไปใส่คนอื่นมากกว่าเวลาเราท้อเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า พี่ผมท้อ ผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ผมอยากนั่งอะไรเงี้ย ไม่เอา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  มันสมมุติใช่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 เราแค่อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับเราแค่นั้นแหละใช่
แต่วันนี้เราอยากให้แฟนๆเรียกเราว่าอะไร พี่เจลเลอร์อะไร
ในวันนี้ ทุกคนสามารถเรียกผมได้แบบเดิมอะแต่ว่าวันนี้ผมมี AKA แล้วนะผม Geler_k ครับผม ไม่เท่เท่าไหร่แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ อะไรนะ อ่ะให้พูดใหม่แบบเท่ๆแบบที่จะขายอัลบั้มได้อะค่ะ
ก็ทุกคนสามารถเรียกผมแค่ชื่อผมได้แหละ อะไรวะเดี๋ยวนะเอาใหม่ <laughs> เรียกเราว่าอะไรเรียกเราว่าเป็นศิลปินเดี่ยวได้อย่างเต็มปากแล้วผมว่าในวันนี้นะครับผมใช่ Geler_k Geler_k เรียก Geler เฉยผมก็หันแล้วใช่
เรียกสุดหล่ออ่านไหม
หัน เหมือนกัน ผมแพ้คำนี้มากเลยเวลาเดินไปซื้อเนี่ยน้ำข้างหน้าเขาเรียกปุ๊บผมแวะตลอดเลย
ถึงจะกินน้ำมาแล้ว
เดินกินน้ำผมก็แวะตลอดเลย
ใครอยากให้ซื้ออะไรก็
โอ๊ย
อะไรนะครับ
ใครอยากให้ซื้ออะไรก็คือเรียกสุดหล่อเลย
ใช่เรียกสุดหล่อเลยเรียกสุดหล่อแล้วหันเลยใช่
ตอนนี้ภูมิใจแค่ไหนในตัวเองเพราะว่าวันนี้ก็คือมีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองแล้ว
ก็ถ้าพูดตรงๆตอนแรกผมก็ยังไม่ภูมิใจในตัวเองมากเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้พอเหมือนระหว่างที่เดินมาผมเห็นหลายๆคนมาในงานวันนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเองขึ้นมานิดนึงละแต่ว่าภูมิใจในตัวทุกคนมากกว่าที่เชื่อในตัวผมที่ให้เวลากับผมที่ ไม่ทิ้งผมไปไหนเลยแล้ววันนี้มีคนใหม่ๆที่เขาเพิ่งติดตามเรามาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจเราในวันนี้จริงๆผมภูมิใจในตัวทุกคนมากกว่าตัวผมเองอีกใช่ครับผม
วันนี้แข็งแรงแล้วนะคะ
แข็งแรงครับผม
ร่างกายจิตใจ
ดีครับ
จิตใจดีไหมคะ
จิตใจดีครับ
เพราะหลายคนอาจจะเป็นห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาของคุณว่าสภาพจิตใจคุณโอเคไหม
โอเคครับทุกอย่างโอเคผมสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นงานเข้าได้ครับผมใช่ MC ผมก็รักครับผมตอนนี้ผมเป็น MC อยู่ที่รายการ Thailand Music Countdown ด้วยครับผม
แวะก่อน
ไปก่อน ใช่ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างขอแค่มีงานผมก็ทำได้หมดแหละ
แล้วสถานะตอนนี้
ใช่ โสดครับผม ทำงานตั้งใจทำงานก่อนตอนนี้
ตอบไปเลย
เดี๋ยวพี่ถามลึกกว่านี้เดี๋ยวพี่ถามลึกกว่านี้
ตอบก็ถูกแล้วเราก็ถูกแล้ว
ใช่ใช่เราเรียกว่าเป็นช่วงที่เราอยากทำให้ตัวเราแข็งแรงเพื่อที่จะดูถ้าสมมุติมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาเรา อยากให้มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถแข็งแรงพอที่จะดูแลเขาได้มากกว่าใช่ครับ
เปิดรับไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับก็เปิดรับนะแต่ว่ารับงานครับผมรับงานมากกว่าตอนนี้ อยากทำงานผมอยากวิ่งวันหนึ่ง10 งานอ่ะเอาจริงผมอยากเปลี่ยนชุดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
วิ่งอะไรทักทายเรา
อยากแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ก็คือตอนนี้แบบมาโฟกัสที่ว่าขอทำงานก่อน
ใช่ครับผมและช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนวันนี้ผมก็รู้สึกว่าการได้ทำงานมันก็ดีเหมือนกันมันทำให้เราไม่ได้หลุดโฟกัสไปคิดเรื่องอื่นหรือว่าไปทำอะไรที่มันเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันก็ดีเหมือนกัน
แต่สามารถ คุยกับคนเก่าได้ใช่ไหมคะ
คุยได้สบายมากครับผมสบายครับเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีใช่
ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าอยากรู้ว่า
ต้องบอกว่าเรายังคอย support ผลงานเขาอยู่ตลอดใช่ครับผมเราเห็นผลงานเขาตลอดเราก็ดีใจด้วยเพราะว่า เหมือนเขาก็ มีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนรักเขามากขึ้นผมก็ดีใจใช่
แล้วรอดูผลงานเราด้วย
ได้เลยครับผม
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่มีโชว์เลยนะว่า
อ๋อ
เออ
หนึ่งท่อน ออเดิร์ฟเหรอครับ
เพลงที่จะปล่อย2 ทุ่มวันนี้
2 ทุ่มวันนี้
ตีนะจำเนื้อไม่ได้
โอเคจำได้จำได้โอเคมา มันจะร้องว่า คือผมเพิ่งกินอะไรมารู้ปะ เนี่ยแวะพูดอีกแล้ว ผมเพิ่งกินเลมอนไลม์มา อ๋อเจ็บคอครับผม หนึ่งสองสาม Can't let you go when I feel falling you Keep me go feeling you This time to show how many I feeling you Keep me go feeling you ประมาณนี้ คืออัลบั้มนี้มันจะไม่ได้ร้องจ๋าขนาดนั้นใช่
เดี๋ยวมีคนร้องไห้
ใช่ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบ perform ไปทางเต้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะเป็นนักร้องใช่ไหม
วันนี้เราเป็นตลกเหมือนเดิมนี่แหละครับผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
วันนี้เราจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินที่ร้องเพลงไม่ใช่ศิลปินที่ร้องไห้
ผมไม่ร้องไห้วันนี้ผมไม่ร้องไห้ ไม่มีวันนี้ผมไม่ร้องไห้
เดี๋ยวจะมีคนใช่ไหมคะ
มีครับ ใช่ครับผม
คนทั่วไปดูได้ปะ
เออ ใช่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 
อันนี้ไม่น้ำตาคลอไม่ได้ไม่น้ำตาคลอ
แต่ตาแต่ตา
แสบตาครับแสบตาครับ
แล้วอย่า โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ